คำว่าทานแปลว่าอะไร คำว่าทานในความหมายของทานก็แปลว่าจาคะนั่นเอง มีจาคะนั่นเอง ละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตนเสียได้นั่นเอง ประมาณนี้ ให้ทาน เพราะว่าเต็มใจที่อยากจะให้ ปรารถนาให้เขาผู้นั้นมีความสุขและก็พ้นจากความทุกข์ ยิ่งเราให้ทานไปเท่าไหร่เราก็จะได้รับความสุขกลับมานั่นเอง ความหมายของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยแปลว่าอะไร พระสงฆ์เนี่ยแปลว่าเนื้อนาบุญ เนื้อนาบุญ เป็นหนทางแห่งการไถ่บาปนั่นเอง ไถ่บาปคืออะไร ก็หมายถึงว่าเวลาเราทำบุญ เราทำบุญใช่ไหม พระสงฆ์เนี่ยท่านเป็นผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติธรรม อ่า ประมาณนี้ เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติธรรม ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วตอนนี้ญาติโยมเนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติธรรมเหมือนพระสงฆ์ ดังนั้นญาติโยมเนี่ยจึงได้มาใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ พระสงฆ์เนี่ยก็เป็นเนื้อนาบุญ ก็มาโปรดสัตว์ทุกเช้าทุกเช้านั่นเอง ท่านต้องมาโปรดสัตว์ มันเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ประมาณนี้นะครับ แล้วไถ่บาปยังไง ก็คือว่าเวลาโยมเนี่ยมาทำบุญกับพระสงฆ์ไปแล้ว พระสงฆ์เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โยมก็จะได้รับบุญในตรงนั้น แล้วถ้ามีผู้ที่ล่วงลับไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณป้าคุณลุง พี่ป้าน้าอาก็ตาม บุญกุศลจะถูกส่งไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว อ้าว อานิสงส์ของการให้ทานเป็นยังไง อานิสงส์การให้ทานไม่ถึงคราวอดเราก็จะไม่อดนะครับ นำพาให้เรามีฐานะที่ดีประมาณนี้ แต่ความหมายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าการให้ทานจะต้องให้ด้วยเงินนะครับ มีแต่ว่าพระเนี่ยมาเปลี่ยนคำสอน มาเปลี่ยนคำสอนของพระพุทธเจ้าหมด แต่ว่าเมื่อผมลงคลิปไปเนี่ย พระบางองค์อาจจะไม่พอใจผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์ไง ท่านจะไม่พอใจผมก็ได้นะครับ ไปเปลี่ยนคำสอนหมดว่าทำบุญไปแล้วเกิดชาติหน้าจะรวย อ้าว ทำบุญไปแล้วจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาจะต้องไป อ่า ไปอยู่บนสวงสวรรค์ อ่า ประมาณนี้ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนว่าการไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ย มันยังอยู่กามภพอยู่ในวัฏจักรสงสารยังไม่พ้นจากความทุกข์ แต่อานิสงส์ของการให้ทานเนี่ยทำให้เกิดมามีฐานะจริง อ้าว เราจะต้องเข้าใจ แต่เวลาเราทำบุญจริงๆ เราต้องมีจาคะ จาคะคือละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตน คือเราจะต้องฉลาดในการทำบุญ แล้วละการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาว่าตัวเราว่าของเรานั่นเอง นี่คือความหมายของการให้ทานคือการสละ สละทรัพย์ออกเสียได้ สละความขี้เหนียวออกจากตนให้ได้ นี่เราต้องฉลาดในการทำบุญนะเราถึงจะได้บุญ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วเราไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ เกิดอะไรขึ้น มีแต่กิเลส ใช่ไหม ความเป็นจริงแล้วมีแต่กิเลสนะ เราจะไม่ได้บุญ ได้บาปอีกต่างหาก การทำบุญเราไม่ใช่ว่าเราปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่ที่เราทำบุญ บุญเป็นเครื่องชำระให้จิตใจสะอาด ทำบุญเพราะเราอยากจะทำ บุญนำสุขมาให้นั่นเองประมาณนี้ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่พอใจที่โค้ชแบงค์มาพูด อาจจะบอกว่าคุณนั่นแหละที่จะต้องตกนรก ประมาณนี้ คุณนั่นแหละที่จะต้องตกนรก แล้วก็บอกว่า หากว่าพระท่านไม่ปฏิบัติดีจริง ท่านจะได้ไปเป็นพระธาตุเหรอ ไอไอเรื่องพระธาตุเนี่ยมันเป็นเรื่องมโนขึ้นมาเองนะครับ ไอเรื่องพระธาตุเนี่ยมันไม่มี มันมันไม่มีอยู่จริงในตอนที่พระยังมีชีวิตอยู่ ต้องเข้าใจนะ ไอเรื่องพระธาตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อพระสงฆ์เนี่ยท่านมรณภาพไปแล้ว แล้วก็ มรณภาพไปแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เผานะพูดผิด กระดูกก็จะกลายเป็นพระธาตุ อันนี้ต้องเข้าใจ แต่พระอรหันต์บนโลกเนี้ยมันไม่ได้มีเยอะมันมีน้อยอ่าพอไปเปลี่ยนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทำให้โยมหลงบุญ โยมกลับมาบ้าน ก็ละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะไม่ได้ นี่จึงบอกว่าเจริญด้านวัตถุ วัดรวยแต่โยมจน ฟังแล้วก็ไม่ต้องไปขัดนะ ไม่ต้องเถียงนะ ฟังให้เฉยนะครับ ไม่ต้องไปขัดไม่ต้องเถียงนะครับ เพราะว่า สิ่งที่โค้ชแบงค์พูดออกมาโค้ชแบงค์บวชมาสามพรรษา แต่โค้ชแบงค์เนี่ยไม่เคยไปเรียกเก็บเงินใครทั้งนั้นนะครับ คือตั้งใจบวชจริงนะครับ แล้วก็เอาคำสอนพวกนี้มาสอนญาติโยมนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่หลงบุญไง คำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยคือ พุทธเจ้าบอกว่ามันไม่มีพิธีกรรมอะไรเลยนะครับ ไม่มีพิธีกรรมการดูดวง ต่อดวงชะตา อาบน้ำมนต์ใช่กิจของสงฆ์ไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ การเจิมหน้าผากแล้วเป็นเมตตามหานิยมใช่ไหม ไม่ใช่ ความเป็นจริงแล้วเมตตามหานิยมเกิดมาจากตัวตนของคนเอง ไม่ใช่ว่าไปให้พระเจิมให้แล้วเกิดเมตตามหานิยมไม่ใช่ แต่พระบางองค์อาจจะไม่พอใจโค้ชไง เพราะว่าเขาเสียผลประโยชน์ไง ประมาณนี้ แล้วพอไปเปลี่ยนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ลองไปฟังพุทธวจนะมากๆ ไปเปลี่ยนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เลยไปเกิดเป็นเปรตวิสัยเลยตกนรกนั่นเอง เพราะว่าทำให้โยมหลงบุญ โยมไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ หลงบุญว่าเอ้ยทำบุญแล้วฉันจะต้องได้บุญอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันจะต้องรวยนะ ฉันจะต้องมีฐานะดีนะ เขาเรียกว่าหลงบุญนะครับ กลับมาแล้วก็กลับมาทุกข์ ไม่สามารถรู้แจ้งในทางธรรมได้ เนี่ยเขาเรียกว่าหลงบุญ เข้าใจยังประมาณนี้ครับ อ้าวแล้วแล้วตาเนี้ย ถ้าเจริญหน้าจิตใจเป็นไง คือพระเนี่ยท่านจะไม่เทศนาว่าทำบุญแล้วรวย จะไม่เทศนาเรื่องทำบุญแล้วรวยนะโยม ทำบุญเยอะๆนะจะได้รวยนะโยม จะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะโยม ทำบุญแล้วได้ไปสวรรค์นะโยม ยังพาให้โยมหลงผิดอยู่ พระยังไม่เห็นเลยว่าจะได้ไปสวรรค์จริงๆมีแต่พระอวดอ้างเอาเองอวดอุตริเอาเองนะครับประมาณนี้จึงได้บอกว่าบวชแล้วก็มีผ้าเหลืองห่มต่ออันนี้ถูกต้องแล้วหรือมันไม่ใช่นะครับ กรมศาสนาก็ต้องมาดูแลแล้วแหละ แล้วต่อมาเนี่ยการที่จะนำพาให้ญาติโยมเนี่ย พ้นจากความทุกข์ได้นะครับ เราจะต้องเข้าใจนะคือการเทศนาธรรม เทศนาธรรมในเรื่องไหนเรื่องจิตวิญญาณในเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนถ้าเป็นตัวตนของเราจริงเราจะต้องสั่งมันได้อย่าเจ็บอย่าป่วยนะอย่าทุกข์นะ อะไรอย่างนี้เราไม่อยากทุกข์มันก็จะต้องทุกข์มันเราไม่อยากโกรธมันก็ต้องโกรธเราไม่อยากโมโหมันก็ต้องโมโห เราอยากสุขมันก็สุขไม่ได้เพราะว่า คนสัตว์สิ่งของล้วนแต่เป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนประมาณนี้เราไม่สามารถบังคับบัญชามันการ บังคับบัญชามันได้มนุษย์ที่มาเกิดได้เพราะอะไรเพราะตัณหาพาให้มาเกิด เป็นเชื้อเพลิงให้มาเกิดอาศัยการปรุงแต่งด้วยรูปรสกลิ่นเสียงอาศัย การปรุงแต่งไปด้วย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยมี ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันจนเกิดมาเป็นร่างกายมนุษย์เรายืมธรรมชาติมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นอืมฟังแล้วก็พิจารณานะครับ จะได้รู้บางคนอาจจะบอกว่าการที่ผมมาพูดแบบนี้คุณนั่นแหละที่จะต้องไปตกนรกเพราะว่าทำให้บิดเบียนคำสอนบิดเบียนคำสอนยังไงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าให้ทำบุญด้วยเงินนะครับจะต้องเข้าใจ การที่บางคนอาจจะบอกว่าการที่ทำบุญก็เพราะว่าบำรุงพระบวรศาสนาบำรุงยังไงอ่ะ บำรุงยังไงบำรุงให้วัดรวยเหรอให้วัดเจริญรุ่งเรืองเหรอ ใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าจะได้มีสถานที่ให้โยมมานั่งสมาธิอ้าวแล้วโยมมานั่งสมาธิกันหรือเปล่าไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับมีแต่เขาสร้างวัดเนี่ยเพราะว่าอะไรอยากให้วัดนั้นดังดังเพื่อจะได้มีโยมเนี่ยมาทำบุญวัดนั้นเยอะๆมันเป็นแบบนี้ฟังแล้วก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ความหมายคำว่าศาสนาเนี่ยมันเสื่อมเพราะอะไรศาสนาเสื่อมเพราะอะไรก็เพราะเสื่อมด้านจิตใจมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถรู้แจ้งในทางธรรมได้เนี่ยจึงบอกว่าศาสนาเสื่อมเป็นแบบนี้ อืมเข้าใจหรือยังไม่ใช่ว่าศาสนาเจริญแล้ววัดเจริญไม่ใช่อันนั้นเจริญด้านวัตถุ ถ้าจะเจริญในศาสนาจริงๆต้องเจริญด้านจิตใจประมาณนี้ครับ